ฮัลโหล test 1 2 3สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ มีท่านผู้ชม ที่เป็นแฟนหนังสือของผมนะครับ ถามว่า นิตยสารแม่นาคของผมที่วางตลาดปัจจุบันเนี่ยฮะเล่มปัจจุบันเนี่ย เป็นรูปของสี่หูห้าตา เป็นลักษณะของกุมารจีน ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกรือเสาะ ท่านถามมาว่าวัตถุ กุมารจีนสี่หูห้าตานี่ดียังไง ก็คงจะต้องบอกว่าทางด้านโชคลาภครับ ย้อนกลับไปทางภาคล้านนาภาคเหนือที่เขาเชื่อกันว่าสี่หูห้าตาเนี่ย เป็นอินแปลง เป็นตำนานเล่าขานนะครับว่า พระอินทร์เนี่ย ท่านเห็นคนคนหนึ่งนะครับเป็นคนซื่อสัตย์ กำลังได้รับความเดือดร้อนมากๆเลย ท่านจึงแปลงร่างมาเป็น ตัวประหลาดนะครับ เป็นแมงชนิดหนึ่ง เดี๋ยวก็มีรูปที่ให้เห็นนั่นแหละครับตัวนั่นแหละ แมงตัวนี้ ก็ต้องการทดสอบความมีน้ำใจของชายคนนี้ อากาศหนาวเย็นนะครับ ชายคนนี้ไปเจอแมลงตัวนี้เข้าแมงตัวนี้เข้า ก็เลยเอาไปให้ความอบอุ่น จากนั้นเมื่อแมงตัวนี้ขับถ่ายออกมา ปรากฏว่ากลายเป็นทองคำ สิ่งที่เป็นความน่าพิศวงก็คือ แทนที่จะกินข้าวนะฮะ สัตว์ประหลาดตัวนี้แมงตัวนี้ กับกินถ่านร้อนๆเขาเรียกว่าสี่หูห้าตาครับ เป็นลักษณะที่ พูดง่ายๆว่าเป็นสัตว์มงคลควรจะมีบูชาไว้ หลายคนนะครับบูชาแล้วได้โชคลาภ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องจริงก็คือตอนที่ผมเอาสี่หูห้าตานะครับมาถ่ายที่ ทำงานผมเนี่ย มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่ สี่หูห้าตาดีทางไหน ผมก็บอกว่าดีทางโชคลาภ ลองขอโชคลาภดู น้องเขาก็ ขอโชคลาภ ปรากฏว่า งวดนั้นเขาถูกลอตเตอรี่จริงๆครับ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของสี่หูห้าตาที่ผมบอกว่าเจอมากับตัวเองและคนใกล้ตัว และทุกครั้ง วัตถุมงคลของอาจารย์แขกเนี่ยที่อยู่กับผมไม่ว่าจะเป็นโจซือหรืออะไรก็ตามที่เคยเล่าให้ฟังว่า ผมขอเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว อาจารย์แขก รือเสาะท่านทำวัตถุมงคลหรือทำเครื่องรางของขลังเนี่ยพิถีพิถัน ฤกษ์ยามเป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นคนที่บูชาไป จึงประสบความสำเร็จ เรื่องราวของสี่หูห้าตาที่ลงปกหนังสือผมนะครับ เดี๋ยวไปให้ท่านอาจารย์แขกอธิบายเล่าให้ฟังว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรจะละเอียดกว่าที่ผมเล่าอยู่ พบกับท่านอาจารย์แขก รือเสาะได้เลยครับ
วัตถุมงคลสิวห้าตาหรืออินแปงจำแรง ตามประวัติความเป็นมาของล้านนาโบราณสิวห้าตาก็คือเป็นพระอินทร์จำแรง ลงมาช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากและมีความกตัญญู ตามตำนานโบราณของล้านนาเนี่ยสิวห้าตาก็คือมีลักษณะ เหมือนลิงแต่มีสี่หูและก็มีห้าตา เป็นพระอินทร์ที่จำแรงลงมาช่วยมนุษย์ที่มีความกตัญญูในการดูแลพ่อแม่ และเห็นว่า ตกทุกข์ได้ยากมีความลำบาก ก็เลยจำแรงตัวเองให้มาเป็นตัวสิวห้าตาที่เป็นรูปลักษณ์เหมือนกับลิง ลงมาอยู่ในคอกวัว ด้วยความที่ชาวบ้านคนนี้เป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็มีความเป็นมีความเมตตา ก็เลยเอาไฟ เนี่ยมาเอาถ่านมาก่อกองไฟเพื่อไม่ให้สัตว์ตัวนี้หรือตัวสิวห้าตาเนี่ยมีความหนาวเพราะเป็นภาคเหนือที่มีความหนาว แต่ตัวสิวห้าตาเนี่ยพอเห็นไฟเนี่ยกลับเอาถ่านก็คือถ่านไฟแดงๆเนี่ยกินถ่านเข้าไป แล้วถ่ายหรือขี้ออกมาเป็นทองคำ ชาวบ้านที่ มีศีลธรรมคนนี้ก็เลยได้ขี้ที่เป็นทองคำของตัวสิวห้าตาเนี่ยเอาไปขายแล้วก็กลายเป็นเศรษฐี อันนี้คือตำนานนิยายปรัมปราของตัวสิวห้าตาแต่แฝงไว้ซึ่งปรัชญาแห่งพุทธะคือปรัชญาแห่ง คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้อย่างลึกซึ้งและแนบเนียน ทำไมถึงเป็นปรัชญาเราจะอธิบายให้ฟัง สี่หู ห้าตา คือสี่หูเนี่ยก็เผื่อเป็นเหมือนกับประสาท ที่รองรับ ปาก หูจมูกลิ้นกายใจ ก็คืออายตนะทั้งร่างกายของเรา ตาที่ ตาสัมผัสหูสัมผัส เปรียบเสมือนว่าคนที่ ร้อน หรือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเกิดมาจากสิ่งที่ตามองเห็น จากที่หูได้ยิน ส่วนทานเนี่ยก็เปรียบเสมือน การที่เข้าถึงสภาวะธรรม สิ่งต่างๆในโลกล้วนเป็นของร้อน ก็เปรียบเสมือนถ่านที่กินเข้าไป ผ่านร่างกายผ่านอายตนะทั้งห้า ผ่าน ประสาทสัมผัสของร่างกาย ปากหูจมูกลิ้นกายใจ โดยการสัมผัสเช่น คนเราเนี่ยจะไม่บรรลุธรรม ถ้าไม่เจอความทุกข์คนเราจะไม่บรรลุธรรมถ้าเราไม่เจอความลำบาก ของสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่บนโลกแห่งความจริงก็เปรียบเสมือนเป็นของร้อนเหมือนถ่านที่ต้องใช้ตัวเราหรือกายเราเนี่ยสัมผัส แล้วก็ไต่ตองจนถึงขั้นที่เข้าใจของมันก็เปรียบเสมือนกับเมื่อบรรลุแล้วของร้อน เมื่อใช้หลักธรรมจนขั้นบรรลุแล้วก็เปรียบเสมือนเป็นของมีค่าดุจทองคำ อันนี้คือปรัชญาที่สอนไว้ แต่ในแนวรูปลักษณ์ของวัตถุมงคล ที่มีความนิยมณปัจจุบันที่โดยเฉพาะรายการประดับสยามที่เรา สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาในรูปลักษณ์ของสิวห้าตาเนี่ย เราสร้างมาในรูปลักษณ์ของกุมารจีนสิวห้าตา ก็คือเป็นกุมารแห่งเทพโชคลาภ ก็จะมีลักษณะสิวแล้วก็ห้าตาเหมือนกัน แล้วก็มีสามฝันก็คือบนหัวเนี่ยมีสามจุก เหตุผลที่ มีสามจุกเนี่ย ก็คือเหมาซานเนี่ยว่าด้วยเรื่องฟ้าคนดิน พลังงานฟ้าพลังงานคนพลังงานดินที่ส่งผลลงมา แล้วก็มีสี่หูก็คือมีหูเหมือนกันแล้วก็มีห้าตา สี่หูของในกุมารจีนเนี่ยในรูปลักษณ์ของในเชิงกุมารจีนสิวห้าตาเราเนี่ย สี่หูในที่นี้หมายถึง สิ่งที่กายสัมผัสทั้งสี่ทิศ ก็เปรียบเสมือนเหนือใต้ออกตกห้าตาก็เปรียบเสมือนห้าธาตุในวิชาจีนเพราะฉะนั้น สี่ทิศและห้าธาตุผนวกกันเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นสิ่งที่นำพลังงานต่างๆเข้าหาตัวมนุษย์ ที่มือเนี่ยก็กินถ่านซึ่งเป็นของร้อนเหมือนกัน ก็คือเป็นเคสที่กินถ่านที่เป็นของร้อน กินคาปากเลยก็คือในปากก็ยังมีถ่านเป็นก้อนๆอยู่เอาเคสว่ากินคาปากก็คือเน้นไปทางเรื่องโชคลาภการเงินคือกินไม่หยุดกินจนล้นกินจนมากมายมหาศาล แต่ทำที่ฝ่าเท้าเนี่ยก็ยังลงหู หูอันนี้ก็คือเป็นหูเหยียบเจ้ามือก็คือหูเหยียบผู้มีอำนาจหูเหยียบเจ้ามือเหยียบคู่แข่งไม่ให้ขึ้นมาได้ ส่วนที่หลังมือเนี่ยก็เป็นหูจับเงินกับหูจับโชคก็คือเป็นหูจับโชคลาภและเงินทอง ที่ตัวข้างหลังของกุมารจีนก็จะเป็นหูที่เป็นหูประจำตัวของกุมารเทพ แล้วก็ทางด้านหลังให้เห็นทางด้านหลังอันนี้ก็เป็นหูประจำตัวกุมารเทพอันนี้เป็นหูห้าตา ก็คือมีอยู่ข้างหลัง มีทั้ง วิชาจีนเนี่ยจะมีสิ่งที่มองเห็นด้วยตาและมองไม่เห็นด้วยตาจะมีทั้งด้านหน้าที่เป็นหยางและด้านหยินที่เป็นอิมอยู่ด้านหลังก็คือมีครบ ที่ฐานเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด รูเล็ตเนี่ยก็คือตัวที่หมุนๆเล่นกันในคาสิโน ในเชิงสัญลักษณ์ของเหมาซานก็เปรียบเสมือนเป็นเข็มทิศหรือหลอกแกในการเสี่ยงโชคเราก็มาไว้ทางด้านหน้าแล้วก็เอาฝ่าเท้านี่เหยียบเอาไว้ ในด้านของฐานเนี่ยเราก็มีพวกลูกเต๋า ลูกเต๋าเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นธาตุดินที่สมบูรณ์มากในหลักวิชาฮวงจุ้ยของเหมาซาน แล้วก็ในการเล่นการพนันที่เรียกว่าลูกเต๋าหรือไฮโลเนี่ย ก็จะเป็น6 4เอี่ยวคือ6 4 1การ6ออก6 4 1ก็คือหมายถึงกินทั้งบนและกินทั้งล่าง ในภาษาไฮโลเขาเรียกกินลวกก็เปรียบเสมือนว่าชนะเลย แล้วก็ด้านหน้ามีไพ่3ใบก็เปรียบเสมือนกับเป็นไพ่ตอง3ก็คือถ้าเราเล่นไพ่9เก แล้วออกตองสามเนี่ยคือกินเรียบเหมือนกันเอาเคสแห่งการกินและชนะทั้งหมดรวมถึงเนี่ยในเนี้ยก็ยังมี สัญลักษณ์ในเชิงโทรศัพท์ iPad มือถือต่างๆเนี่ย คือเล่น ชนะทั้งเรื่องการเล่นออนไลน์ชนะทั้งเรื่องการเล่นการพนันต่อหน้าเพราะปัจจุบันนี้มีการเล่นการพนันออนไลน์เราก็เลยเน้นไปทางเรื่องการเล่นพนันออนไลน์ ส่วนตัวสิวห้าตาเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นลิงที่มีหางเราก็เลยเอาเคสนั่งขนดหรือพดหาง เหมือนกับองคตที่ดีในเรื่องการเจรจาไม่แพ้ หนำซ้ำเนี่ยใต้ฐานของสิวห้าตาเนี่ยนั่งอยู่บนเมฆ เหมาซาแนวคำพ้องเสียงก็คือมาแบบเหนือเมฆคือนั่งแบบเหนือเมฆมาเลยแล้วก็นั่งพดหางเจรจาไม่แพ้ เพราะฉะนั้นในรูปลักษณ์ของเชิงสัญลักษณ์ของสิวห้าตาในตาวิชาเหมาซาเนี่ย ของจีนในรายการบรรษัทสยามอันนี้คือเอาทั้ง เหนือล้านนาเอาทั้งความเชื่อพุทธแล้วก็เอาทั้งความเชื่อจีนมารวมกันอยู่ในองค์เดียว สิวห้าตาของรายการบรรษัทสยามเนี่ยเป็นที่ต้องการของสมาชิกมากเพราะว่าเราสร้างตามตำราโบราณโดยใช้ค่ายคาถาเขาเรียกค่ายคาถาฟ้าก็คือมีการรวมฟ้าคนดินแล้วก็ตัวข้างหลังก็คือวิญญาณก็คือครบ พร้อมกับผนวกกับลิงลิงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ที่แทนสวรรค์เราจะเห็นว่าเฮ่งเจียหงอคงเนี่ยก็เกิดมาจากศิลาธาตุดิน ที่มีการรับพลังสุริยันจันทรามาเป็นพันๆปีที่เรารู้จักเฮ่งเจียหรือไตเสียหุกโจ้เนี่ยก็มาจากธาตุดินก็คือเป็นลิงเขาเชื่อว่าลิงเนี่ยรับพลังงานสวรรค์แล้วผนวกกับว่า ชัยภูมิประเทศชัยภูมิโลกชัยภูมิเอเชียเนี่ย ตำแหน่งของธาตุทองหรือลิงเนี่ยเป็นตัวที่มีพลังงานมาก โดยเฉพาะพวกการพนันขันต่อต่างๆเนี่ย ก็ธาตุทองหรือสัญลักษณ์รูปลิงเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังงานที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาเคสตัวนี้มาสร้างเป็นวัตถุมงคล ในขณะที่อันนั้นเป็นบูชาอันนี้เป็นพกติดตัวเนี่ย ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นยันกำเนิดก็คือยันที่ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งในโลก ไม่ว่าชายว่าหญิงเอาไว้ที่ด้านล่างคือหนุนให้ก่อเกิดและกำเนิดขึ้นมาอันนี้เป็นขนาดบูชาที่เป็นขนาดแขวนคอ อันนี้คือความเชื่อในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานกับตัว สี่หูห้าตาหรืออินจำแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็พยายามติดตามความเคลื่อนไหวในทุกช่องทางของรายการบรรทัดสยามและ channel ชาติเจ้าพระยากับ แม่นาค